หลวงพ่อครับ เมื่อคืนผมฝันร้ายอีกแล้วครับ
ฝันว่าไงอีกล่ะ
ฝันว่ามีผู้หญิง10 คนมันก็แก้ผ้านะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ฝันร้ายหรอกสำหรับฆราวาสแล้วนะเป็นฝันดี
มันไม่ดีอะดิครับหลวงพ่อ
มันร้ายยังไง
มันมีผมอยู่ด้วยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในนั้นนะครับ
โอ้ย เอ้ยเอ็งน่ะโชคดีแต่ข้าน่ะโชคไม่ดีไม่มีโอกาสได้ฝันอย่างเองเลย
ทำไมล่ะครับ
อ่อนเพลียไม่หายง่วงเหงาหานอนอยู่ตลอดเลยเนี่ย
เหรอ
ก็เมื่อคืนนี่สินอนหลับอยู่ดีๆ ดันฝันว่านอนไม่หลับตื่นมาง่วงหน้าดูเลย
ครับ เอางั้น
ฝันได้คนเดียวเหรอตาครับอ้าวเสือ
ดีลูก
หลวงตาครับ วันนี้ผมจะไปจับผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่ เลยจะมาขอกำลังใจจากหลวงตาครับ
เดี๋ยวหลวงตาจะนั่งสมาธิ เปิดจิตเปิดทาง ช่วยกำกับคาถาให้เจ้าอีกแรงหนึ่งเองน่าจะได้เจอไอ้สิงห์ในวันนี้ ระมัดระวังตัวให้ดี นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ของที่หลวงตาให้ไป สำนึกดีกระทำดี ของดีย่อมคุ้มครอง
อะไรหลวงพ่อ
ตะกรุดดำ เอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อย่าลืม มีโอกาส คล้องคอไอ้สิงให้จงได้
ผมไปก่อนนะครับ
พระคุ้มครอง
ไปก่อนนะลุง
โชคดีโชคดี
ขออนุญาตครับ
หมวดอยู่นี่
ไม่ใช่หมวดเหรอ
ไม่ใช่
ขออนุญาตหมวด ตอนนี้มันกำลังขนของเพื่อจะหนีกันอยู่ เอาไงดีครับผม
จับมันไม่ได้จับผม ผมเป็นห่วงหมวด
ครับ
ดูแลยศขึ้นแน่ปีหน้า
เอาไงดีครับ
ไปลุย
ไป
ถ้าของเรียบ